หนึ่งข้อนะครับที่นักขายไม่รู้นะครับ คือผมอยากจะบอกตรงๆว่าคุณต้องมีฮีโร่นะครับ จริงๆจริงๆบทนี้บทเรียนนี้มาจากของพี่บัณฑิตอึ้งรังสีนะครับ คือถ้าคุณมี mentor คุณมีแบบเอ่อพี่เลี้ยงเนี่ยจะทำให้คุณไปได้ง่ายขึ้น จริงๆไม่ได้ใช้แค่เรื่องงานขายอย่างเดียวนะครับ จริงๆเอาไปใช้ได้กับทุกเรื่องของชีวิตเลย ถ้าคุณมีต้นแบบ ถ้าคุณอยากเอ่อคุณอยากดูดี คุณไปดูต้นแบบที่คุณดูดี แล้วคุณเป็นคุณไปทำตามแบบเขาคุณก็จะเป็นแบบเขา ถ้าคุณอยากเป็น เอ่อคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องใดอ่ะคุณมีต้นแบบแล้วคุณก็ทำตามเขา แล้วคุณก็จะเป็นแบบเขา เช่นกันครับในในในเรื่องของนักขายเนี่ยถ้าคุณอยากเป็นนักขายที่เก่งอ่ะแล้วคุณไม่มีโมเดลเป็นนักขายที่เก่งอ่ะถูกป่ะคุณอยากมีเอ่อเป็นนักขายที่เก่งแต่คุณไปมีโมเดลเป็นคริสเตียโนโรนัลโดอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกป่ะคือได้แต่ว่าได้ได้ในเรื่องแบบบุคลิกหรืออะไรหลาย ๆ เรื่องอ่ะมันคนละเรื่องกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณมายืนอยู่ในเวทีนักขายเนี่ย คุณต้องมีนักขาย ไอดอลในสาขาของคุณ นี่เป็นนี่เป็น trick เลยนะครับ แล้วก็เป็นเคล็ดลับ เพราะว่า ผมเนี่ยหลังจากเรียนจบมาเนี่ยที่ผมผมตกงานนะ แล้วก็ตอนนั้น เอายังเอาอะไรกับชีวิตไม่ได้ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับ ผมก็ ตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นเงินล้านแล้วสุดท้ายผมมาเจอแล้วว่าเฮ้ยมันงานที่มันทำได้คืองานขาย เออผมผมอยากบอกกับนักขายทุกคนนะครับ คุณอยู่ในวงการที่ คุณโชคดีอะที่คุณไม่มีกำแพงเรื่องรายได้ คุณขยันคุณก็ได้ คุณ ไม่พูดในแง่ลบดีกว่านะ คุณไม่ทำคุณก็ไม่ได้อะเอาพูดตรงๆแบบนั้นนะครับ คือ ผมเนี่ยตอนนั้นก็ไปสมัครงานนะครับ สมัครเกือบสามสิบที่เลย ไม่มีใครรับแล้วผมไม่เอาเขาก็ก็เยอะนะ เพราะว่าที่ที่ผมจะไปเนี่ยผมผมเชื่อเรื่องข้อนี้เลยนะครับ เป็นข้อสำคัญที่ผมอยากจะให้คุณเก็บ ไปใช้กับทุกเรื่องของชีวิตคือ ถ้าคุณไปอยู่ในสังคมที่เขาทำไม่ได้ คุณก็ทำไม่ได้เหมือนกันละ ถ้าคุณไปอยู่ในสังคมคนที่ ติดยา คุณก็มีโอกาสที่จะติดยาสูงกว่าคนทั่วไป คุณไปอยู่ในสังคมคนที่กินเหล้า มันก็เป็นไปได้ที่คุณจะมีโอกาสกินเหล้าอ่ะ แต่ถ้าคนไปคุณไปอยู่ใน สังคมคนที่สำเร็จอ่ะ คุณก็มีโอกาสสูงกว่าคนสำเร็จเช่นกัน แน่นอนทุกที่ที่ผมจะไปหรือว่าที่ที่ผมจะเข้าไปทำงานเนี่ย ผมจะต้องดูก่อนในนั้นมันมีคนที่สำเร็จในแบบที่ผมอยากจะเป็นหรือเปล่า อย่างเช่นผมตั้งเป้าหมายไว้หนึ่งล้าน ผมไปสมัครเลยสิบที่แรกเนี่ยไม่มีใครทำหนึ่งล้านบาทได้เลย จริงๆนักขายเนี่ยในวงการนักขายรถเนี่ยเออรายได้คนที่ทำรายได้ระดับเกินล้านเยอะแยะไปหมดเลยนะ แต่มันก็ มันคนที่มันต่ำกว่าล้านเนี่ยก็เยอะแยะไปหมดเช่นกัน นะครับ เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยก็จะน่าจะประมาณคน สามเปอร์เซ็นต์ ที่ทำกันได้นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้สิบที่แรกที่ผมไปสมัครเนี่ยมันไม่มีใครทำได้เลย แน่นอนเขารับผมเนี่ยผมไม่เอา แล้วก็ผมก็สมัครมาเรื่อยๆจนยี่สิบกว่าที่เนี่ยมันก็มันมีคนทำได้นะ มันไม่ใช่ไม่มีซะทีเดียว แต่ว่า คือคนที่ทำได้มันต้องถูกจริตกับผมด้วยไง ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ย เนี่ยคนนี้ทำได้คือคุณต้องเข้าใจนะว่างานขายเนี่ยมันเป็นเรื่องของ connection เป็นเรื่องของ relation เมื่อคุณสะสมฐานไปเรื่อยๆเรื่อยๆยังไงรายได้ล้านหนึ่งคุณได้อยู่แล้วต่อปีอ่ะมันมันไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้าคุณโดดเข้ามาอยู่ในวงการนักขายนะคุณสะสมฐานลูกค้าไปถึงวันหนึ่งมันได้อยู่แล้ว แต่ผมไม่ต้องการเป็นแบบนั้นผมต้องการเป็นนักขายที่ปีแรกทำได้เลยหนึ่งล้านบาท เพราะฉะนั้นไอ้ที่ที่ผมไปสมัครเนี่ย มันมีที่หนึ่งเขาบอกว่าเอ้ยคุณอยากเป็น top sales ใช่ไหมผมจะพูดทุกที่นะว่าผมอยากเป็น top sales ผมห้าวอ่ะผมไม่เคยไม่เคยทำงานขายแต่บุคลิกผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วผมก็ โอเคผมอยากเป็น top sales ครับอยากมีรายได้เดือนละล้านครับที่ที่บอกไม่มีผมไม่เอาเลย แล้วมีที่หนึ่งบอกว่าที่นี่มีนะคนที่ทำรายได้เกินล้านบาทอ่ะเยอะกว่านั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกผมว่า เขาก็บอกว่าเออแล้วผมถามต่อเลยว่าคนคนนั้นอายุเท่าไหร่เขาก็บอกว่าอ๋อพี่คนนั้นห้าสิบแล้ว <laughs> คือผมเฮ้ยกูไม่เอาแน่นอนในโมเดลแบบเนี้ยกูจะต้องมีเงินล้านแบบตอนง่อมอย่างเงี้ยกูไม่เอานะครับผมจะต้องทำให้ได้ตั้งแต่หนึ่งปีแรกที่ทำงานนี่คือ นโยบายของผม นะครับ อ่ะผมก็สมัครไปเรื่อยๆจนจนท้อแหละคือมันคือไม่ใช่ว่าแบบคนอย่างผมแม่งไม่ท้อนะที่แบบเห็นเป็นบุคลิกมันมีบ้างแต่ว่าต้องลุกให้เร็วหน่อย นะครับผมก็ โอเคสมัครงานแม่งสามเดือนแล้วว่าไม่เจอสักที่เลยเป็นคุณคุณ fail ไหมแน่นอน fail ผม fail เลยแบบเฮ้ยแม่ง ทำงานจะตกงานด้วยนะที่ไม่เคยทำงานเลยอะไรในชีวิตแล้วก็ตกงานแล้วก็ ไปสมัครงานก็ไม่มีใครเอาแล้วมึงก็เรื่องมากอีกอะไรอย่างเงี้ยจนไปสมัครงานจนเกือบสามสิบที่แล้วนับไม่ถ้วนอ่ะ นะครับปริ้นรูปมาเป็น <laughs> สามสี่โหลอ่ะ ก็ไปสมัครที่นี่ ผมก็ คิดแล้วว่าเฮ้ยยังไงกูคงต้องเอาแล้วล่ะวะคือเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าหาตังค์ก่อนเดี๋ยวค่อยหาทางดิ้นหนีออกไป ผมก็ไปสมัครที่นี่เลยปุ้ม <coughs> เขาถามเลยว่า คุณชื่ออะไรอะไรเงี้ยผมบอกผมชื่อเล่นชื่ออ่าชื่อเออะไรเงี้ยอ่ะแล้วก็ คุณอยากเป็นอะไร คุณตั้งเป้าหมายไว้อะไรผมก็บอกว่าผมอยากเป็น top sales ครับคุณอยากมีรายได้เดือนเท่าไหร่แน่นอนครับวันนี้ผมไม่กล้าตอบหนึ่งล้านแล้วผมกลัวว่าผมจะไม่ได้งานนี้ผมก็เลยตอบเขาไปว่าเออผมต้องการมีรายได้ เดือนละสองหมื่นครับแล้วเขาก็ส่ายหน้าใส่ผมแล้วก็บอกว่าขอโทษนะน้อง top sales ที่เนี่ยเดือนที่แล้วได้สองแสน dead air <laughs> แล้วเขาก็ชี้ไปคนที่เป็น top sales คนนั้น ซึ่งอายุเขาน่าจะราวๆแบบเออ ยังไม่ถึงสามสิบอะหรือหรือประมาณสามสิบนะตอนนั้นเออยังน่าจะน่าจะยังไม่ถึงสามสิบผมก็บอกเฮ้ย เนี่ยแหละ โมเดลกู เนี่ยแหละต้นแบบกู แล้วเขาก็ไม่รับผมเข้าทำงานแต่ว่ายังไงผมก็หาวิธีอ่ะผมก็ไปตื้อเขาจนจนรับเข้าทำงานนะครับก็ เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมจะต้องเลียนแบบใคร ผมรู้แล้วว่าผมจะต้องเอาคนนี้เป็นพี่เลี้ยงผมให้ได้ แต่แน่นอนนะครับว่าอยู่ดีๆเราเขาเขาที่แบบทำรายได้ได้ขนาดนี้เขาจะเสียเวลามาคุยกับเราทำไมนะครับเราก็ต้องมีเทคนิคนิดนึงต้องมีต้องมีศาสตร์และศิลป์นิดนึงซึ่งอยู่ดีคุณจะเดินไปบอกว่าพี่ผมชอบพี่มากเลยผมพี่ช่วยเป็นอาจารย์ผมหน่อยได้ปะ <laughs> ผมเจอแบบนี้เยอะมากเลยนะครับผมจะบอกเลยผมผมไม่สอนนะครับหรือว่าก็คือ คุณลองคิดอะถ้าเป็นคุณอะแบบโหยุ่งจะตายอยู่แล้วอยู่ดีมีคนมาพูดอย่างเงี้ยโอเคผมอาจจะบอกให้ไปศึกษานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแน่นอนแน่นอนผมได้รู้เทคนิคนี้มาจากพี่บัณฑิตอึ้งรังสีคือต้องทำให้เขาได้ประโยชน์ด้วยต้องทำให้เป็น win-win น่ะคือเราต้องเอาข้อมูลกับเขาเราต้องให้พูดง่ายคือ ให้เขาใช้งานฟรีๆบ้างอ่ะเออผมก็เข้าไปสมัครงานเอ่อตอนหลังจากเข้าไปสมัครงานผมรู้แล้วว่าคนเนี้ย คือคนที่เป็น top sales มันตีสนิทยากนะ <laughs> คือคนพวกนี้ไม่ค่อยมีเวลาผมก็โอเคผมเข้าไปคุย เข้าไปคุยกับเขาอะไรเงี้ยก็พยายามหาโอกาสเข้าไปคุยเขาอยู่ตรงไหนก็พยายามไปอยู่ในมุมนั้นน่ะ ที่ที่เขาจะอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ พยายามค่อยๆถามจากเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อนคือคนเราอ่ะจะมีแนวโน้มที่จะช่วยช่วยเราในเรื่องใหญ่ขึ้นถ้าเกิดเขาเคยช่วยเราเรื่องเล็กๆน้อยๆมาก่อนแล้วผมก็จะไปถามเรื่องเล็กๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่อย่าไปถามเรื่องเล็กมากนะถ้าคุณลองคิดดิถ้าคุณแบบโอ้คุณแบบเป็นเอ่ออะไรนะคุณเก่งคุณอยากเก่งเรื่อง สมมติคุณเป็นโปรแกรมเมอร์หรือเป็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องคอมอ่ะเออแล้วคุณก็ไปปรึกษาคนที่เก่งๆมากคุณไปถามแทนที่คุณจะไปถามเรื่องศัพท์เทคนิคอะไรพวกนี้คุณกลับไปถามว่าเฮ้ย restart ทำยังไง shutdown ทำยังไงคุณว่าเขาจะคุยกับคุณปะ ไอ้เรื่องที่เปิด Google ก็ทำได้จะมาถามกูทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคำถามก็ต้องเป็นคำถามที่ดีพอสมควรด้วยเพราะฉะนั้นผมจะถามแต่ข้อที่จำเป็นแค่นั้นแล้วผมจะพยายามสังเกตเขาว่าเขาขาดเหลืออะไรผมแบบอ่ะตอนนั้นเขาต้องมีการ move move รถต่างโกดังกันใช่ไหมแล้วมันไม่มีคนช่วยอะไรเงี้ยคือเขาต้อง move สองรอบผมก็จะอาสาซึ่งตอนแรกเขาก็ไม่ได้ทำหรอกนะครับแต่ผมก็พยายามแบบไปอาสาทำนู่นทำนี่แบบเฮ้ยพี่มีเอกสารอะไรผมทำไหมมีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยผมก็ พยายามใช้จนนี้จนหลายๆคนนะในในในที่ทำงานเขาจะบอกว่าเฮ้ยมึงไปให้เขาใช้ทำไมวะใช่ป่ะทำไมมึงไม่ทำซึ่งผมรู้อยู่แล้วมันมันไม่ใช่การหลอกใช้มันเป็นเรื่องของ win-win ผมก็ได้ไอเดียเขาเขาก็ได้ เอ่อ ได้การใช้จากผมเนี่ย <laughs> ทำง่ายก็คือใช้งานนั่นแหละคือผมก็ใช้วิธีนี้แหละมันเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เราได้ ตักสมองเขา นะครับผมก็ มันมีอยู่วันหนึ่งนะคือผมทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนแบบเอ่อคนก็บอกว่าเออมึงแม่งไม่ฉลาดเลยว่ะไปให้เขาหลอกใช้อะไรเงี้ยที่จริงมันไม่ใช่ไงเรารู้ว่าเราจะเอาอะไรอยู่ ผมก็เลย อาสาไปช่วยงานเขาครั้งหนึ่ง คือต้องไปมูฟรถอะแล้วคราวนี้ต้องนั่งคันเดียวกันเขาก็ถามมาว่าเฮ้ยจุดประสงค์เข้ามาอยากเป็นอะไรวะอะไรเงี้ยน้องบอกผมอยากเป็น top sales เหมือนพี่ครับ หนึ่งเดือนนะถึงจะได้พูดคำนี้ เก็บเก็บกั้นไว้เลยนะฮะ ผมอยากเป็น top sales เหมือนพี่ครับผมอยาก มีรายได้ปีละเกือบสองล้านเหมือนพี่ครับผมอยาก อันนี้ผมก็เล่าให้เขาฟังแล้วเขาก็แบบคือแน่นอนอ่ะ <laughs> เขาใช้งานเขาใช้งานเรามาเยอะแล้วไงมันก็ เขาก็ไม่รู้เขานึกอะไรเขาพูดมารู้เปล่าว่าการขายรถ ให้มันได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกเทคนิคมาเลย ตึงตึงตึงแล้วทุกอย่างที่เขาพูดทุกอย่างที่เขาทำเนี่ย แม่งเจ๋งกว่าอ่านหนังสือแน่นอนอ่ะถูกป่ะคุณอ่านหนังสือคุณยังต้องมากันอ่ะแต่อันเนี้ยคือเขาสำเร็จในสิ่งที่คุณอยากเป็นอยู่แล้วอ่ะคุณลอกเขาเลย คุณยังไม่ต้องคิดเรื่องว่าคุณจะต้องเป็นสตรงสไตล์อะไรของคุณตอนนี้คุณลอกเขาเลยคุณตักข้อดีของเขามาใช้อะไรที่คุณมีข้อดีอยู่แล้วอย่างผมผมถนัดเรื่องการคุยกับคนอยู่แล้วผมก็เก็บข้อดีของผมไว้แต่ว่าผมตักข้อดีของเขาเอามาใช้กับผมด้วย นี่คือนี่คือหนึ่งเทคนิคเออแต่ว่าแน่นอนเราอ่อนทุกเรื่อง <laughs> ตอนนั้นตอนนั้นไม่มีอะไรเลยมีเก่งเรื่องคนอย่างเดียว นะฮะก็คือเราอ่อนทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นเราตักเขาได้หมดเลยเอามาสาดตัวเลยตึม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  เราเชื่อไหมว่า เนี่ยผมผมทำงานอ่ะผมเดือนแรกอ่ะปกติอ่ะคือ base นะฐาน base ของเงินเดือนของที่นั่นอ่ะปกติอ่ะคือคนระดับ top อ่ะมันมันแสนขึ้นอยู่แล้วอ่ะพวกเนี้ยเออ แต่คนที่ ต่ำจาก top มาเนี่ยแค่ประมาณ สามสี่ หมื่นนะไม่มีใครสูงกว่านี้นะ สามสี่หมื่นห้าหมื่นนี่เขาดีใจกันแล้วนะแต่ผมทำงานที่นั่นอ่ะปุ๊บอ่ะเดือนแรกผมสตาร์ทเลยผมเอ่อผมสตาร์ทสองหมื่นด้วยเทคนิคของเขานะเดือนที่สองผมไป เอ่อสามหมื่นเดือนที่สี่ผมได้ห้าหมื่น เอ่อไม่ใช่เดือนที่พูดง่ายคือสี่เดือนอ่ะเดือนที่สี่ผมทำได้แสนแล้วหลังนั้นผมทำทำได้แสนทุกเดือนเลยแล้วก็ปีนั้นผมก็ได้หนึ่งล้านบาท คือ เทคนิคทำไมคุณต้องมี mentor ทำไมคุณต้องมีพี่เลี้ยงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเวลาที่คุณเจอปัญหาเนี่ย เขาผ่านมันมาแล้วอะคุณเจอลูกค้าพูดอย่างนี้คุณเนี่ยเขาก็ผ่านมันมาหมดแล้วอะแล้วถ้าคุณเรียนกับเขานะมันคุณจะถามได้ต่อเนื่องไง เออคุณมีปัญหาอะไรเขาผ่านมาหมดแล้วเขาจะตอบคุณได้ต่อเนื่องนี่คือนี่คือหนึ่งอีกหนึ่งวิธีนะที่ผมว่า คุณควรจะต้อง คุณควรจะต้องเน้นเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันคุณไม่ถึงกับต้องเน้นนะคือคุณมีต้นแบบอะแต่แต่แต่ถ้าวันนี้คุณเก่งอยู่แล้วนะคุณอาจจะไม่ต้องมี mentor เป็นตัวเป็นตนก็ได้แต่มีเป็นตัวเป็นตนมันดีกว่าอยู่แล้วแต่แค่คุณหาข้อดีจากคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยมาผสมรวมกันแล้วก็ให้กลายเป็นคุณ นั่นแหละครับนี่คือเหตุผลที่ นี่คือเทคนิคสำคัญเลยนะที่ทำให้ผมเป็นเด็กวัยรุ่นที่มีเงินล้านได้ตั้งแต่ปีแรกที่ทำงานคือคุณมีต้นแบบที่สำเร็จและคุณก็ทำตามคนสำเร็จ เอาไปใช้ได้กับทุกเรื่องของชีวิตนะครับไม่ใช่แค่เรื่องขาย